โดดีดง
ไอ้หอมแดงว่าโดดีดง
ดีโดดีดง มันเต้นบ่ตรง ลงโต๊ะลงตรงเต้นโดดีดง
เต้นนำมือแม่
เท่งโบะเท่งบงเต้นโดดีดง โด แล้วมันเต้น
เออ เต้นนำ
สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋า พบกับบ่าวหมีกับทีมงานแก๊งเด็กๆ พี่น้องจ๋า
สบายดี
ตอนนี้เราอยู่ที่
สวนหมากโมค่ะ
ไปหาขุดเขียดพี่น้องจ๋า ก็เลยมาแวะสวนหมากโม หลังจากที่กินข้าวเที่ยงแล้วก็มาแวะสวนหมากโมเนาะ แต่เขาเจ้าเก็บเบิดแล้วแหละ ยังเหลือแต่หมากปลายมันนี่แหละ นี่ เดี๋ยวสิพากันไปเลือกหมากโมเนาะ
ไปทัวร์สวนหมากโม
เอาเลย ผู้ใดอยากได้จักหน่วยปิดเอาเลย
ไปเลยค่ะ
ไปเบิ่งนำกันพี่น้องหมากโม แต่หมากอันใหญ่มันน่ะเพิ่นเก็บขายเบิดแล้ว ยังเหลือแต่หมากปลายมันเนาะ ก็เลยสิพากันมากินหมากโมต่อ
โอ้ โจกเห็นผักอันนี้เนาะ ใส่ทาง
ไม่ใส่
อันนี้ใส่โจกเห็น
เขียดก็ได้พอแกงอยู่ อุ้ย หมากโม หน่วยยังเอาเบิด พี่น้องจ๋า แตงโม
นี่อันนี้ อุ้ย เป็นตาสิหวาน
อุ้ย มันเน่าเนี่ย ฝนตกห้ามมันเนาะ อ่ะ ปิดดูเมย อ่ะ ปิดดู
ปิดบ่เนี่ย
เออ
เฮ้ย
ตัวนี้ได้สอง
เป็นแล้ว
อันนี้หมากปลายมันลองปาดหัวมันดู ปาดก้นก็ได้
อันบอก
ลองแซมเปิลเปิ้ลดูก่อน
โอ้โห
ว้าย ไม่สุก เก็บไปเลย
เอาบ่สุกอะไรเลยนะ
มันสุกอยู่ทางในพุ่น
โอ้ พี่น้อง ผู้เจ้าของสวนเพิ่นไปเอาหยังให้อยู่พุ่น แต่ว่าเฮาพากันทัวร์สวนหมากโม หลังจากที่ไปขุดเขียดเมื่อยๆ ก็อยากกินแตงโมหวานๆ เย็นๆ ฟ้าไปเคาะหน่วยนั่นหน่วยนี่อยู่
คันบ่สุกบ่เอาเลย
หน่วยใด
นี่อันนี้บ่สุกบ่เอา
บ่ ฝนตกห้ำแล้วมันเน่าบ่
มันเน่าเนาะ
บ่
อันนี้สุก
เดี๋ยวบ้องอะไร
มือคือลายมันนี่
สุกบ่ เออ สุก อ่ะ ลองปาดเบิ่งดู ผ่าเบิ่งดู
ผ่าเบิ่งก่อน ถ่ายจนจิ้มดู โอ้ย อยากได้ฮ้อนๆ เลย ขึ้นมาแต่หัวฮ้อนๆ อ้าว
บ่ มันต้องผ่าครึ่ง
ผ่าครึ่ง
ผ่ากินคาสวน
ผ่า มันบ่จัก
มัน หมากปลายมันก็สุกบ่ค่อย
เด็กๆ ให้เอื้อยซิมก่อนนะ มันเป็นแนวใด อย่ามีพิษ
หวาน
มันมีพิษ ถ้าสรุปเอื้อยเสร็จก่อน
มันบ่สุกทำ
หวานสวย
หวานหน่วยปลายมันหวาน
ลูกเอามือออกเร็วๆ
โอ้ย เด็กๆ หิวแล้ว ไป ไป ไปนำลาวเพื่อไว้ แล้วปิดให้อีกแล้วไป
ไป ไปเอาเลยค่ะ เอา
อย่าเหยียบหมากเงยมันได้ลูก ป้า
ลูกฉันจะเลย ฉันไม่กินนะคะ ฉันเดือดร้อน
มึงไปจ่องโมเน่านะหันน่ะ มันจะลุดมือนั่นน่ะ
นั่นสุก
ป้านี่ป้า อ๋อ พ่อค้าคือปอกไปเดี๋ยวนี้
บ่ ไปหาเลือกเด้อ อะไรสุกนะ
ป้า
อ๋อ พากันกินหมากโมแซ่บบ่
นะคะ
แซ่บ อันนี้ไผสิเอา
โอ้
หักบ่ได้นะคะ
ไปเลาะจนว่าเมื่อยพี่น้อง
เดี๋ยวขอชิมก่อนนะคะ
เอาตัวนี้ ไอ้ท่ามันจะกินหลายเด้อเจ้า เอา
ขึ้นมาแต่ห้วยเพราะว่าลม แดดพอดีอุ่นๆ แตงโมสดๆ จากสวน เพิ่นกำลังไปเอาอันหาเลือกให้พี่น้องจ้า
แซ่บทั้งแซ่บทั้งแดด
ไปะ เดี๋ยวเฮาสิไปกินอยู่ฮ่มกัน ฮ่มขามพุ่นเนาะ ไปหาเลือกเอาก่อน ป้า
กินแล้วมาเก็บใหม่ แซ่บบ่ป้า
แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บ หวานอยู่ มันหวานบ่ เออ ว่าซั่น ปะ พี่น้องจ้า มาลักแตงโม <laughs> ป้า ล้อมันแตกแล้วลูก ว้าว แตงโม
สดๆ จาก
มีทั้งหน่วยน้อยหน่วยใหญ่
สดจากสวนเลยจ้า
เจ้าของเพิ่นเอาสาดมาให้กับอันถาด แต่ว่ามีดของเฮาเอามาเอง
อย่าไปลูกหล่ะซิมอน
ปดเลยลูก ค่ะเจ้านะทำเอ้ย
เดี๋ยวมาเบิ่งว่ามันสิสุกบ่ เจอแล้วครับ แตงโม แตงโมเจอแล้วครับ ตอนนี้ข่าวแตงโมมาแรง เจอแล้ว ตอนนี้เจอแล้ว เจออยู่สวน บ่แม่นเจออยู่แม่น้ำเจ้าพระยาเลย เจออยู่สวน พี่น้อง เห็นข่าวดารงดาราตกน้ำ แม่น หากะเบิ่งข่าวแล้วเมื่อกี้นี่ว่าอัน หากะเห็นศพว่าซั่นเนาะ หากะเห็นศพแตงโม
ขอแสดงความเสียใจนำครอบครัวเพิ่นเด้อ หาตั้งว่า 38 ชั่วโมงเลยเนาะ จึงได้เห็น
เนี่ย ศพแตงโมนี่
บ่แม่น
เอ้ย หน่วยนี่คือบ่ค่อยเป็นตาแซ่บ
หน่วยข่อยนี่ หน่วยข่อย
เอาหน่วยนี้ นี่หน่วยนี้
ตอนนี้มันกาบหนา
บ่คือสิกาบบางนี่
กาบบาง
อันนี้แตงโมจากสวนพี่น้องจ๋า ผู้เจ้าเพิ่นอันปิดให้เด้อ บ่ได้ลักเด้อ ผู้เจ้าเพิ่นย่างข้างหลัง
หมากปลายมันก็มี
เขาเจ้าเก็บหลาย เก็บไปขายหลายรถแล้ว อันนี้นะ
จะปลูกแคมห้วย บางคนก็ได้กินแตงโมพร้อม ได้ทั้งเขียด ได้ทั้งแตงโม
สิสุกบ่ อันนี้คือแตงโม
แดงจ้วยเลย
แตงโมแดง
แบบชื่นใจ
เข้ากันคักกับบรรยากาศ เมื่อยขึ้นมาแต่ห้วย
จะเป็นชิ้น
เลือดเป็นสีแดง
ว้าว
เออ เลือดมันก็เป็นสีแดง
เอา แม่นบ่ แม่นบ่ เอา
เอาเห็ดดิ โอ้ย แล้วหนึ่งอีก เห็ดกับหัวใจนะ
เห็ดอะไร
กับหัวใจนะแบบหนึ่ง
เอา นั่นนี่
เห็ดผ่าแล้วที่ผ่ายังเอามันก็เลยเอางมเอา
เอาปาดอันนี้อ่ะ พวนนะ แตงโมสุก อากาศร้อนๆนะ บิ้งใหญ่ๆเลยอ่ะ ค่อยมอบให้เจ้าเนาะ
เอาบิ้งน้อยๆเด้อ
หน่วยหนึ่งก็เบิด
เอาบิ้ง เอาบิ้งน้อยๆ
กินเต็มที่พี่น้องจ๋า
เอาเลยนะ
ก่อนสิกลับบ้าน
นะคะ
ใครจะกินนี่
ตอนนี้ข่อยมีสโลแกนประจำตัวแล้ว
เอา ใครจะกิน
หอมทุกอย่างรวมละลายพอกินซุมเฮานี่นะ
เดี๋ยวน้องทำ
เอานี่นะเด้อ นี่น้อยที่สุด
เอาเมย
เอานี่น้อยเด้อ
มัวละสม บ้านใดก็บ่ได้
เออ เอามา
อ้าว ของน้องทำได้น้อย
ทำก็นั่งที่หัวคนคนมาทางนี้นะ
เฮ้ยฟ้า
แซ่บบ่ฟ้า
แซ่บบ่
มาเป็นลูกลุงมีซะเด้อ
เอาผ้าดูลอย
เอ้ย อันเริ่มเลี้ยงสิบ่ไหวแล้วเด้อ
พี่น้องเอ้ย กินนี่ ยอมรับว่ากินจุอีหลี ข้าวโพดนี่สามฝักใหญ่เบิด กินเบิดมื้อ
คาราเต้
มาซิมซิมซิม ผ่าเต็มที่ เขียดก็ได้พอแกงพี่น้อง เขียดทราย
เอาให้อัน
ปานนั้นยายรวยยังบ่อยากเมืออยู่ได้ ยังอยากขุดอยู่
ไปจนพยองท้องตุ่ม
ปาด
หวานหวาน
เอาขาวแต่กระโตก
หวานเนาะ
แม่นบ่
เรามีกระโตกมีสาดมาให้พร้อม
กินแตงโมน้องน้ำเพชร กินแตงโมสุกเด้อ
มาเด้อจ้าพี่ทุกคน
บิวมาเด้อ
เอา คืออยากพากันมาหาเขียด ว่าคือได้กินแตงโม
แตงโมพ่อใหญ่
อันนี้สดๆจากสวนนะจ๊ะ ลูกน้อยก็มีนะจ๊ะ ลูกน้อย
เย็นเนาะ
มันสุกอยู่ลูกน้อยนะ ลูกนั้นดู
สุกแล้วอ่ะ
ตวงมาจาก
หวานหวานเย็นเย็นหวานเย็น
นี่ อันหมากปลายมันอันเนี้ย อ่ะ ลองผ่ามึงดูลอย แล้วว่าสุก แล้วเก็บ
บ่เป็นหวานเย็นนะคะ
อันนี้บ่ได้ปิดเองนี่พี่น้อง แล้วปิดให้ คิดเงินเรียบร้อย อันลูกซ้ำเนี่ย เดี๋ยวสิยกให้เบิ่ง อันลูกซ้ำเนี่ยลูกละ 30 บาทพี่น้องนี่ ใหญ่
30 บาท ใหญ่
ใหญ่ 30 บาท อันน้อยๆ แล้วอันปะอันเก็บให้กินซื่อๆ เอาเบิ่งลอยพอแล้ว
มันใหญ่
นี่เห็นบ่ สุก
เอาให้แน่
ลูกปลายมันก็หวาน ลูกปลายเราเก็บให้ซื่อเนาะ แซ่บบ่พะ
แซ่บ
หันไปหากล้องดู
แซ่บบ่
แซ่บ
ติดสาวลอยซุมื้อนี่มาซุมื้อพี่น้อง ตื่นเช้ามาแล้วมาเฝ้า บางมื้อก็มานอน
ปลุกแต่ 5 โมงเช้า
มื้อใดสาวลอยนอนนากะให้น้าสาวเพิ่นออกมาส่ง มื้อนี้วันเสาร์ วันเสาร์อาทิตย์ก็สิมีอันหมู่แน่ เด็กๆ บ่ได้ไปโรงเรียน
น้องทิพย์ก็ออกมาเถอะ
บ่มาจากพรชัย พรชัยอยากไปใส่อะ หวานบ่
หวาน
หวานเนาะ
มันเย็นนะ
หวานเย็นเนาะ
มันอยู่หก
แท้จริงนะอากาศหนาวเลยพี่น้อง พากันไปขุดเขียดเมื่อยแล้วก็เมื่อยย่างแล้วก็ฮ้อน อีกอย่างในห้วยมันบ่มีอัน มีลม ป๊าดโถพระ มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศ พาเด็กๆ อันมาเลาะท่งเลาะป่า กินข้าวกะจี้กะปู จ้ำเกลือ
แซ่บ กินหยังก็แซ่บ อยู่ป่าอยู่ดงนะ
กินข้าวป่านี่แซ่บเนาะ
เทื่อหน้าเลยฮุบเขามากินอยู่พี่น้อง
มีหยังก็แซ่บ ตอนนี้นั่งกินอยู่ฮ่มขามอยู่กลางสวนหมากโมไปเลย
แซ่บบ่
แถวนี้นะเราเก็บไปแล้วมาตอนนั้นหลายหลาย เราเก็บมาถอยรถแล้ว
เบิดแล้ว เบิ่งปาดให้เบิ่ง
ดินแล้วก็ดินดาคือกันนั่นแหละ
เขานั่งสักเดือน
เดี๋ยวปีหน้าบ่มีสิวางแผนใหม่ ปลูกแตงโม ปีนี้นะปลูกไปสองสามรอบแล้วมันก็บ่เป็น เพราะว่าบ่ได้วางแผนไว้
บ่มีการวางแผน
ปลูกแล้ว
ลอง
เอาเม็ดมันปลูกแล้วมันบ่อยากเกิด เกิดแล้วก็อันนั้น
เราต้องกะใส่กระถางก่อนเนาะ
กะใส่ถุง ปีแล้วมันปลูกข้าวโพดได้กินอยู่ แล้วมันลมแฮงก็เลยบ่อยากปลูกข้าวโพด เอาอีกไหมพ่า พอแล้วโยนทิพย์ ปาดให้ดู ปาด ปาดดู
ลมแฮงเนาะ
นี่พาอีกหน่วยใหญ่นี่
เอาลูก เอาตัวนั้นบอก
กินให้อิ่ม ลูกหลาน
โอ้ เขาบ่ให้กิน
บักห้ำ
เนาะ
กาบ
อันนี้ลูกปลายมัน
ตัวมันแดงนะแต่ว่า
โอ้ ลูกมัน
เพิ่นอยากกินหวานเพิ่นน่ะ
เออ พอแล้วเนาะ
มันไอบ่
เพิ่นเป็นหวัด
เนี่ย ไปสักยามาเมื่อวานเป็นไข้
เป็นไข้
พอแล้วเนาะ
ไปฉีดวัคซีน น้องทามนะฉีดวัคซีนกันโควิด
นะ พอแล้วเนาะ
ซีโนแวคบ่ทำ มาแล้วไข้บ่
มาเมื่อวานผัดลงตากแดดลงหนองนำเขาแน่
แล้วก็เสียงเปลี่ยนในจักหน่อย แต่ว่ามื้อนี้ก็พาเลาะห้วย
ฉีดยา
เบิ่งค่ะ
เซาแล้ว
เซาแล้ว
ถ้าเป็นไอแล้วไปฉีดยาแล้วเป็นไข้อยู่นี่
อยากมานำเด็กๆ อยู่เฮือนว่าแต่ไปไส เขาบ่ได้ว่าอยากย้านเมื่อยเด้ ม่วนเสย
หาก้นหาคุณแห่งมาก
นี่ โดยเฉพาะซีมอนพอดไซนี่ อยู่เฮือนก็บ่เคยนั่งนอนอยู่ซื่อๆ พากันเลาะแถวทุ่ง
เจ็บตีน
หาของกระป๋อมบ่หากะ
ขาเป๊ก็มาเลยค่ะ
พาอีกร้อยหนึ่ง
บัดบุฟเฟ่ต์บ่มา
พาหน่อยได้ หน่วยนี้เครื่องเปลือกบ่ค่อยนั่น
หน่วยนี้เลยอะ
พาโลด กินแล้วไม่ผ่านนี่
คุณแม่รวย
กิน
เฮ็ดแต่หมูแล้วสิ
อิ่มแล้ว เบิ่งมือเนี่ย จอดแขนเสื้อคือมันเปื้อน
มันแตก
หากิน หยิบเอา เอาตัวไหน ตัวหน่วยแล้วคือบ่ค่อยสุกปานใดเนาะ
กาบมันอยากหนา
แม่น บ่ หมากโมดำนะ มันสิบ่ค่อยอันนั้นนะ นี่ แต่หน่วยนี้บ่ค่อยสุกปานใด
กาบหนา
นี่หน่วยนี้สุกคัก พาอีกหน่วยใหม่ เอา <laughs> สิกินเบิดห้าหน่วยแม่นบ่
บ่เบิด เอาเมือนำ
จักหน่วยนะ หน่วยใหญ่จักหน่วย ห้าหน่วย
ควรใส่แล้วเด้อ
หากินเต็มที่ซิมอน พรไซบ่มาแล้วบ่ต้องกิน
ฟัน
ใช่ก็กินเพื่อน้องเลยเด้อ
แม่รวย ไปเบิ่งซื่อ
แดงเลยพี่น้อง
อันนี้เป็นสีส้ม
มันหวานเพราะว่าเมื่อปลาย
อันนี้สุก
เอา
บ่
อันนี้สุก
เฮามากินอัน เฮามาหาเขียดก็ได้กินแตงโมเสยวะ
สวนแตงโมอยู่ป่าอยู่โคกอะ
กินอยู่ห้วยแล้วมากินอยู่บก
อันนี้คือส้มหมากโมนะคะ
มันยังอ่อนอยู่
โมมันยังอ่อนเดี๋ยวเขาจะเอาไปบ่ม
มันยังอ่อนมะม่วงหวาน
นี่
เรียกมานี่
ว่าเบิ่งตามันนี่ อันนี้คือสีสุก อันนี้ผ่าหน่วยนี่ เอาผ่าใหม่ อันหน่วยนี่บ่สุก บ่ผ่าก็ได้
หน่วยที่สามแล้วนี่พี่น้อง
อันนี้เนี่ยสุกอยู่ แต่มันสิบ่ค่อยแดงปานใดเนาะ นี่ มันสิประมาณนี้
ว้าว
ว้าย ตัวนี้นะสุกคัก
สุกจ้า
เบิ่งแต่ตามันห่างๆ นะวะ
ครับ เขาเบิ่งตามันเนี่ย
เขาเบิ่งตามัน
แต่เกลี้ยงๆ ว่ากรอบ
ตามันเกลี้ยงแม่
โอ้ย ข้อยสิกินเด้อ
เสียงดังกว่า
ข้อยอยากกินในกลางมันเด้
เว้ย สุกคักเด้อตัวนี้เด้อ เอาผ่าดู
สุกคักแซ่บคักเด้อ
เอาตัวนี้นะ เอายกไป ยกไว้นั่น แต่ว่ามีดเฮานะถือมาเอง
ถ้ายังถือมีดมา
ถือติบข้าวพร้อม ติบข้าวห้อยไว้อยู่
ไม่อยากกินข้าวกับโม
อย่าบอกนะยายรวยกินแตงโมแล้วสิพากันไปขุดเขียดต่อนี่ฮะ บ่เด้อ
เมือเด้อบาดนี้
เราล้างตาอยู่
อ่ะ ยก ยก ยก
ไก่เราก็มางามแต่นะ
เอากิน
ไก่งามบ้าไก่เรานั่นน่ะ
ไก่ป่า
เออ ไก่ป่าเนี่ย
เราได้ไก่ป่ามาเลี้ยง
เขาไก่ป่ามาเลี้ยง
เฮือนเราอันแคมห้วย
โอ้ย มันสุกคักจนว่าใจมันน่ะ อยากอันนั้นน่ะ
มันเป็นยุ่ย
หวานจ้ะ นวดนี่แห้งหวานค่ะ เนาะ
แซ่บบ่ลูก
พระ เอาได้ เอาที่เจ้าร้อยซอยแล้ว นี่ นี่ นี่
หมากแหละหวานกว่าหมู่เนาะ
บ่หน่อยหวาน นี่ นี่ เอากินแต่ซอยแล้วนะ
เป็นหวัดได้บักหำจาม
เธอเป็นโควิดหรือเปล่า
มันบ่สบาย
เปลี่ยนบรรยากาศจากทุ่งไร่ทุ่งนา
มันตา
จากเถียงไร่เถียงนา มากินอยู่ทุ่งบัดนี้
ลงท่งลงทา
แต่ว่าคุณแม่ก็บ่ได้ออกมานาดอก อยู่บ้าน หวาน แซ่บบ่พ่า หืม คือบ่ได้ยินเสียงซะ แซ่บอยู่
แซ่บ
แซ่บ หันไปหากล้องดู แซ่บบ่สิ
แซ่บ
เสียงใหญ่ เสียงใหญ่คือเสียงผู้ใหญ่
แซ่บ
กินแล้วก็สิได้ต้าวเมือพี่น้อง ไปพ้อกันอยู่เถียง
มาสามคันรถ
กินไหมทำ
อัดกัน
ทำพอแล้ว เอาตัวสมๆ เลย
เอากินนะแม่พี่มอน อิ่ม
เอาคืออิ่มไวเด้อเฮ้ย
เอาเข้ามาให้คุณแม่รวย
อุตส่าห์ผ่าทั้งสามหน่วย
แม่มาให้แม่รวยเนี่ย
หน่วยใหญ่นะผ่าสามหน่วย
แต่ไปปิดผูกกับเบิดเท่าหน่วย
อิ่มก็ถอยออกมาให้ป้าสิกินต่อ
แซ่บ อ่ะ หยิบอันนี้
หวานเนาะ
อิ่ม น้องฟ้าก็อิ่มแล้ว
ใส่ ยังแต่ข่อยนี่แหละสะ
พี่น้องจ้า มาวันนี้บ่มีก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง มื้อนี้ก็พาเด็กๆมาเลาะห้วย หาควายเขียดทราย แล้วก็มาแวะสวนแตงโมก่อนกลับเนาะ
ก็ได้กินเขียดก็ได้
ไปแล้วพี่น้อง
สบายดี
สบายดี กินต่อได้ข่อย ข่อยยังบ่ทันอิ่มได้ คันบ่เบิดนี่บ่ได้